มากินแหนมเนืองร้านนี้ครับ
อย่าถ่ายบรรยากาศให้ดูนะ
บาดองอะไรสักอย่างเนี่ยฮะ อยู่ในหลืบครับ แต่คนเยอะมากฮะ ดูบรรยากาศครับ
ที่เขาเห็นเขากินอ่ะก็น่าจะอร่อย
คนเยอะมากครับ
นี่อะไรวะ
อยู่เลขที่ 280 เนี่ยนะครับ ตามรอยกันมาครับ
Normal turnover 4 a dish
นี่เป็นเมนูครับ
Noodle and grilled meat
สั่งเลยครับ อร่อยทุกอย่างครับ
Limit
แล้วถ่ายตั้งแต่ซอยเข้ามานี่
มีเมนูอยู่แค่นี้ฮะ
อย่างฮา
แหนมเนืองที่เรียกว่าจ๋าครับ น่าจะไม้ละประมาณ 5,000 ดอง
7 บาท
ประมาณเท่าไหร่จ๊ะ
7 บาท
7 บาทครับ แล้วก็เป็นเครื่องเคียงผักต่างๆนานาครับ
สภาพร้านอยู่
สภาพร้านครับ คนเพียบฮะ เดี๋ยวไปถ่ายข้างนอกให้ดู ลองดูครับ
เฮียว
ยังไม่ทันสั่งครับ
ไม่ใช่
ก็มาเลยฮะ แล้วเดี๋ยวคงคิดตังค์กันอีกทีเนาะ
อันนี้เหมือนน้ำจิ้มนั่นเลยเนาะอะไรนะสเต๊ะอะ
เออสเต๊ะใช่ไหม
หมูสเต็กฮะ มีเนี่ยครับ ไม่รู้เนื้อหรือหมูนะ
เนื้อ
เนื้อเหรอ เดี๋ยวลองชิมนะ
ไม่ใช่เฮียวไม่ใช่เฮียว
แล้วเนี่ย
อันนี้ขนมเบื้องยวน
ใช่ไหม โอเค ก็มีห่ออย่างนี้ครับ แล้วก็มีผักครับเครื่องเคียง
ครับ
นี่เวียดนามแท้ๆครับ แหนมเนืองเวียดนามแท้ๆครับเมนูอาหาร
เอาอะไร โอ้เขากินยังไง
ชิมเลยครับ ชิมเลยครับ เดี๋ยวชิมนี้ก่อนนะครับว่ามันเนื้อหรือหมูหรืออะไร
แช่น้ำเหมือนบ้านเราเหรอ
ไหนตั้มเด็ดดิ
ไม่ว่ะพี่
ฮะ
ไม่
แล้วเขาไม่แช่น้ำเหมือนบ้านเราแล้วเขากินไงวะ
จริงนี่ไง
แล้วใส่ห่อกินเลยเว้ย
เขากินเลย
เอาเวรกรรม
อร่อยครับ
ไอเรานึกว่า
อร่อยเลยอ่ะ
คอนเซ็ปต์ประมาณนี้หรือเปล่าวะ
นี่ก็อร่อยครับ ขนมเบื้องยวนเหรอตั้ม
ใส่นี่มานิดนึง ให้ได้
มันกรอบนิดๆครับ
โอ้วันนี้กิน
ใช่ไหมขนมเบื้องยวนนะ กรอบนี้อร่อยครับ อร่อยเลย ส่วนนี้ฮะ เนื้อเป็นเนื้อหมูนะฮะ ลองแล้วครับ หอมนี่ครับ ใส่ผัก นี่เครื่องดื่มครับ no โค้กโคคาโคล่า
โคคาโคล่า
น่า
เป๊ปซี่
เป๊ปซี่โอเคเป๊ปซี่กูด น่า please มาแล้วครับแหนมเนืองมาแล้วครับ ได้เคลียร์ที่เคลียร์นี่ นะถือกันมาอย่างนี้นะครับ สั่ง10ไม้ก็มา10ไม้ครับ นี่ครับแหนมเนื้อแท้ๆเวียดนามครับ โอ้ยน่าทานครับ กินก่อนนะ เดี๋ยวมาบอกอีกทีเป็นไง ติดปะเนี่ย
เด็ดเด็ดเด็ดถ่ายแล้วถ่ายแล้ว หมดแล้วหมดแล้ว
นี่ฮะวิธีกินแหนมเนืองครับ แบบนี้เลยครับ อันนี้ไม่ต้องแหนมเนืองนะ ใส่ผักก่อนดีกว่า
เขาไม่กินแบบ มาลอง
ใส่ผักเครื่องเคียงก่อนครับอย่างนี้ครับ ใส่มะม่วงฮะ
มะม่วง
ออกเปรี้ยวๆนิดๆนะ เนื้อเนี่ยครับ ชิ้นเท่าควายครับ
โอ้โหใส่นั่นอย่างเดียวเลยเหรอ
นี่ครับ
ไม่ใส่นี่เลยเหรอ
นี่จะใส่พริกไหมใส่พริกหน่อยครับ
โอ้โหพริกด้วย
โอ้แม่เจ้า
นี่ครับ ม้วนอย่างนี้เลยครับ
โอ้โห
ใหญ่มาก
แบบเวียดนาม original ครับ
น้ำจิ้มน้ำจิ้ม
จิ้มอย่างนี้เลยครับ
โอ้โห
โอ้โห สัตว์โลก
อร่อยมากครับ
เต็มมาก
อร่อยมากครับ ต้องมาชิมนะนี่เป็น แหนมเนืองแท้ๆ
ร้านอะไรนะ ร้านอะไรครับร้านอะไร
บาดองอะไรสักอย่างครับเรียกไม่ถูกเดี๋ยวไปถ่ายชื่อร้านให้ดูอีกทีนะ
สุดยอด
280
โอเค
สุดยอดมาก
ปิดได้ เนี่ยครับแหนมเนืองเลยครับแหนมเนือง
มีแหนม
แท้ๆครับ ไม้ละ 5,000 ดองประมาณ7
กระเทียมมีกระเทียม
บาท8 บาทเท่านั้นครับ
ใส่ลงไป
สั่งเลยครับ10 ไม้
ใส่เสร็จ
แล้วใส่ เมื่อกี้ใส่กระเทียมยังน้อง
ใส่กระเทียมเรียบร้อยแล้วครับ
ใส่กระเทียมแล้วใส่พริกไหมน้อง
ใส่พริกหน่อย ไม่หักพริกไม่ได้หักพริกไม่ได้
เด็ดปลายออกให้หน่อย
ใส่ลงไป
ใส่เลยครับ
เสร็จ น้ำจิ้มมาราดหน่อย
ตาทุกเสียหาง
ไม่อันนี้ครับพับก่อนแล้วก็จุ่มเอา
เอาไม่ทานละไม่ทานละ
ไม่ทันละอย่างนี้เลยฮะต้องแบบนี้ฮะ
ไป
เวียดนามแท้ๆครับ
เต็มมาก
อร่อยครับ อร่อยไหมน้อง
อร่อยมาก
อร่อยมากฮะ
ผักมาแต่แรง
โหนี่ฮะ แหนมเนืองก็ต้องมากินแบบนี้ฮะแหนมเนืองบ้านเราอาจจะประยุกต์ให้เข้ากับรสชาติคนไทยครับ
อร่อยครับ
มันต้องแบบนี้เลย แผ่นรองแหนมเนืองครับมันจะเป็นลักษณะนี้ครับ เป็นเหมือนกระดาษขาวบางครับ
แอดไวไฟ
โหแต่อร่อยมากนะฮะเนี่ย แป๊บเดียวต้องสั่ง หมูนั่นมาอีกชุดนึงแล้วฮะนี่แหนมเนืองครับ
แต่ทุกวัน
ต้องมาลองนะครับมาเวียดนามมาร้านท้องถิ่นแบบนี้ฮะเพราะว่าคนเยอะมากราคาก็ไม่แพงด้วย
NING 1981
ไม่ต้องไปตามรีสอร์ทใหญ่ๆนะครับ อันนี้อยู่ในตรอกครับเดี๋ยวถ่ายบรรยากาศทางออกให้ดูอีกทีครับ ครับ กินก่อนนะ
ถ่ายการทางเข้าทางออก
สองอันเป๊ปซี่
อันนี้
20คืออะไรวะ
กินไป
เดียว
อ๋ออันนี้หมู
10ไม้ครับ
มันจะเลยเหลือคนสุดท้ายที่ไม่กลับ
20คืออะไรวะ
แล้วก็เหลืออยู่สองร้านเนี่ยนะ
ก็มีหมูครับ มีหมูสอ
อันนี้ไม่ใช่นะ
งจาน
เฮ้ย
เฮ้ย
คืออะไรอ่ะ
หนักแบบซี่ป่ะ
โค้กป่ะครับ
ไอ้นี่
ไม่โค้กอยู่นี่
ไอ้นี่ป่ะไอ้นี่ป่ะ
อ๋อนี่ไงนี่สอง
อันนี้ 418สองอันนี้ข้างบนไง
จะมีเนี่ยสอง
นี่ไง
ไล่นี่สองอัน
จะมีเนี่ยสอง
นี่
นี้คืออะไร
แปลว่าอย่างละสองหมด
ไงนี่ไง นี่ไง
ฮะ
เนี่ย
อ่ะจ่าย
ครับ 408,000ครับ นี่พี่คนขายครับใจดี กูดกูดกูด
408,000
408,000ครับ
ตรงไหม
จดก่อนแป๊บหนึ่ง
ต้องทอน
ทอนเท่าไหร่ที่รักจ่ายไป500,000
เท่าไหร่ 92,000 92,000ป่ะ
ครบไหมน้อง
ครบ
เฮ้ย 408,000หารเป็นเงินไทยเด้
น้อยมากเลย
แปะ
เอาไม่น้อยหรอก 600 700
จะเป็น อันนั้นเนี่ย 400,000
เบียร์ไม่ใช่เบียร์บอก
408,000
เบียร์สี่ครับ
แล้วเนี่ย
400,000
อันนี้สี่กระป๋องอันนี้
เดี๋ยว ไม่นี่สี่กระป๋องลงนี้408,000
408,000 เนี่ย
408,000
รอ
เท่าไหร่นะครับ เงินไทยเท่าไหร่นะ
627 บาท
ก็คนละประมาณร้อยเท่าไหร่ปะ
100กว่าบาท
130กว่าบาท
สี่
โหอร่อยมากฮะแล้วอิ่มมาก นี่ครับซากที่เหลือ
130
นี่เป็น local แหนมเนืองแท้ๆเนาะ
ใช่ค่ะยาย่าปลื้มมากปลื้มมากค่ะที่ได้กินที่บา
เป็นไงบ้างยาย่า
เดี๋ยวดู
นังแห่งนี้นะคะ
โอเค
ถ่ายตอนซอยเข้ามานะ
เดี๋ยวไปดูที่มานะว่ามันอยู่ลึกตรงไหนอะไรยังไง แต่คนเยอะมากครับ ต้องมาลองให้ได้เลย นี่ฮะบรรยากาศร้านครับ คนเยอะมากครับ เป็นแบบ local มากๆครับ
น้ำเปล่า
นี่ครับร้านบาดงอะไรสักอย่างครับเนี่ย ทางเข้ามานี่ฮะ มันเป็นตอกเล็กๆเงี้ยนะครับ นี่ฮะ จ๋า
เขาทำอยู่นี่
อ๋อนี่ฮะ เราแอบส่องพี่เขาทำแหนมเนืองอยู่ตรงนี้ครับ เป็นตอกเล็กๆเงี้ยเข้ามานะครับ ก็จะมีร้านขายพวก เนื้อแห้งอะไรเงี้ยนะครับ ปลาหมึก เต็มไปหมดนะครับ บาดงครับ เนี่ยฮะ อยู่ในตรอกแบบนี้ฮะ ไม่น่าเชื่อครับ จะมีร้านอร่อยอยู่ภายใน เดี๋ยวไปถ่าย จากด้านถนนให้ดูนะครับ เนี่ยครับ ร้านทางเข้าร้านนี้นะฮะ เลขที่280ครับ มันอยู่ในตรอกสุดซอยนั่นเลยครับ นี่ผมกินเสร็จแล้วฮะ เดินออกมาเลยถ่ายให้ดูกัน ข้างหน้าซอยครับ มันเป็นอย่างนี้ฮะ มันจะมีเวดดิ้งนี่ครับ แล้วก็มีร้านขายเครื่องใช้ไฟฟ้าครับ ร้านของ LG นี่นะฮะ <coughs> มากันนะครับ ชื่อถนนเนี่ยฮะ ผมไม่รู้อ่านถูกเปล่าฮงดิวอะไรสักอย่างเนี่ยนะฮะเนี่ยครับผมชี้ให้ดู นี่ชื่อถนนละทางเข้านะครับ มาครับตามรอยกันมาครับ ใครมาเวียดนาม ใครมาดานัง มาทานแหนมเนืองร้านนี้ครับ อร่อยมากครับ แล้วเจอกันครับ สวัสดีครับ